แล้วก็เปิดน้ำ ว้า แห้งซะแล้ว กะว่าจะเอามาให้หลานเล่น น้ำฝักบัวจากใบบัว จะเล่นได้หรือเปล่านะ แห้งๆแบบนี้ สวมก้านบัวเข้าไปในสายยาง แล้วก็ใช้เทปใสพัน จะได้ผลหรือเปล่า จะมีน้ำออกมาจากใบบัวหรือเปล่า พันเสร็จแล้วจะได้แบบนี้ แล้วก็ตัดใบบัวนิดนึง แล้วก็เปิดน้ำ ป้า ไปกระเด็น เดี๋ยวเดี๋ยว ได้ได้ผลได้ผล เปิดน้ำแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม <laughs> น้ำรั่วไหม ฝักบัว เย่